สวัสดีครับเด็กๆสำหรับเด็กๆป .6 นะครับที่กำลังจะสอบเข้าม .1 นะครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเก่งกับเกรดนะครับ ว่าทำยังไงไอโจทย์ข้อนี้มันคือหัวข้อในเรื่องของลำดับอนุกรมแบบรูปนะครับอ่ะทีนี้เวลาเราไปเจอโจทย์แนวเนี้ยทุกคนอย่าเพิ่งรีบบวกลบคูณหารเลขยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบให้เราสังเกตก่อนเพราะว่าพวกนี้มันจะมี pattern ของมันอยู่อ่ะมาดูข้อนี้กันข้างบนเนี่ยมันคือสังเกตนะ1คูณ4คูณ8 2คูณ8คูณ16 3คูณ12คูณ24ถ้าเราดูดีๆอันเนี้ย มันคูณ2ทุกตัวเลยส่วนไอเนี้ย มันคูณ3ทุกตัวเลยถูกไหม1คูณ3ได้12 4คูณ3ได้10เอ้ย1คูณ3ได้3 4คูณ3ได้12 8คูณ3ได้24ดังนั้นเราสามารถดึงตัวร่วมได้ทุกคน เป็นดึง1คูณ4คูณ8ออกมานะครับ ข้างในเหลืออะไรครับข้างในเหลือ1คูณ1คูณ1นะครับบวกกับ2คูณ2คูณ2นะฮะบวกกับ3คูณ3คูณ3ไปเรื่อยๆจนถึง200คูณ200คูณ200ดังนั้นถ้าเราได้ pattern ข้างบนนะครับข้างล่างไม่หนีกันครับ pattern เดียวกันครับผม ข้างล่าง pattern เดียวกันครับก็ดึง1คูณ2คูณ4ออกมาครับข้างบนเป็น1คูณ1คูณ1ข้างล่างบวกกับ2คูณ2คูณ2บวกไปเรื่อยๆจนถึง200คูณ200คูณ200ทีนี้ถ้าสังเกตเด็กๆไอ้ข้างล่างเนี่ยมันตัดกันได้หายเหลือแค่อะไร1คูณ4คูณ8ส่วน1คูณ2คูณ4 4ตัด4หาย8หาร2เหลือ4เรียบร้อยเนี่ยถ้าเราเจอโจทย์พวกนี้อย่าเพิ่งไปรีบบวกลบคูณหารให้สังเกตกันว่าเราสามารถทำยังไงหรือจัดการอะไรกับมันได้ถ้าเราเจอบ่อยนะ ข้อนี้ไม่เสียเวลาเลยครับแต่ถ้าใครไม่เคยเจอเนี่ย ข้อนี้จะกินเวลาทำมากๆเพราะว่ามันจะอยู่ข้อแรกๆของข้อสอบนะครับ สำหรับทริคเล็กๆนี้พี่ก็อยากให้เราไปทบทวนแล้วก็ฝึกทำดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย